วัดค่า pH กันนะคะว่า pH ของเราเนี่ยค่ะน้ำที่ไม่ควรดื่มก็คือที่มีสีเป็นกรด
อืม
1-3 ไม่ควรดื่มนะคะ
อ้อ
5 กับ 6 เริ่มเป็นกลาง 7 8 9 เริ่มเป็นอังคารายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า
เออเดี๋ยวนะ ที่เขาโฆษณาน้ำอัลคาลงอัลคาไลน์กินเข้าไปนะมันมันดีเหรอ
ค่ะ ดีค่ะน้ำอังคารายดีค่ะหนึ่งสอง
น้ำด่างไงโย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ดีแล้วพอไปบ้านผมปุ๊บนะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวผมจะให้วัดน้ำแอมเวย์
หนึ่งสองเห็นไหมคะ
ครับ
เออจากเครื่องแอมเวย์ใช่ไหมเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อกรองใหม่ซะด้วย
นี่ค่ะ อ่า
ใช่ใช่
นี่ค่ะ ก็จะเห็นค่าน้ำนะคะ
นั่นจะบอกมา
ของแต่ละค่าค่ะ ว่ามีค่าอันไหนเป็นความเป็นกลาง อันไหนมีความเป็นกรดและอันไหนมีความเป็นด่างนะคะอ่ายี่ห้อนี้
อืม อีโต้
อืมดูสิ
ไม่ควรทานนะคะ
อืม
มีค่าความเป็นกรดนะคะ
อีโต้
อืม
อีโต้
นั่นนะ
อ่า
นะ
อีโตอีโต
น้ำนี้ยังพอดื่มได้นะ มีค่าความเป็นกลางค่ะ อยู่ที่ห้ากับหกนะคะ แปลว่าทุกยี่ห้อเนี่ยดื่มได้หมดเลยนะคะ ยังมีค่าความเป็นกลาง แต่มียี่ห้อเดียวในบ้านหลังนี้ไม่ควรดื่มก็คือ
ขอโทษนะขอดูยี่ห้อหน่อย
ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะคะ
อ๋ออีโต้
อ่า ก็จะไม่ควรดื่มนะคะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เป็นน้ำอังคลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ฝั่งฝั่งนี้ดี
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ไม่ดี
คือตั้งตรงนี้เป็นเป็นกลาง แต่ถ้าตั้งแต่เจ็ดลงไปจะเป็นอังคลาย
อืม
ทีนี้
อ
เรามาดูกันว่า
อืม
ื
เมื่อเราดื่มน้ำที่มีค่าความเป็นกลางค่ะ
ม
แล้วเราอยากจะปรับสมดุลในร่างกาย เราก็ต้องดื่มน้ำไฮโดรเจนในการปรับสมดุล มาดูกันให้เห็นกับตานะคะ ว่าปรับสมดุลปรับยังไงนะคะ
นี่อุตส่าห์ไปเลือกซื้อมานะน้ำแร่แล้วเนี่ยนะ
นี่ เห็นไหมคะ
อืม
พอดื่มไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีค่าความเป็นด่าง เอาน้ำเอาน้ำไฮโดรเจนเนี่ยค่ะ ปรับสมดุล
อืม ดูสินั่น
เห็นไหมคะ
อืม
เอาน้ำไฮโดรเจนปรับสมดุลค่ะ
อ๋อ คือเราไม่ต้องทิ้งแต่เราเติมน้ำนี้ใส่เข้าไปแล้วกินทันทีเลย
คือ no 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 หมายความว่า หมายความว่าในร่างกายของเราที่มีภาวะความเป็นกรดอยู่แล้วค่ะ เราก็ดื่มน้ำไฮโดรเจนเนี่ยเพื่อไปปรับสมดุล ทุกครั้งที่เราปัสสาวะเอาความเป็นกรดออก
อ่า
แล้วก็เหลือค่าความเป็นด่างอังคลายในร่างกาย เลือดของคนป่วยคือเลือดที่มีภาวะความเป็นกรดค่ะ เราก็เลยต้องทำให้เลือดของเราเนี่ยมีค่าเป็นกรดเป็นด่างเป็นอังคลายนั่นเอง ทีนี้มาดูความมหัศจรรย์อีกด้านหนึ่งนะคะว่าน้ำเนี่ยสามารถล้างสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างไรนะคะะปิดก่อนค่ะมีไมค์คิดหนึ่ง.